ไปกันที่จังหวัดแพร่ค่ะ เครือข่ายสถาบันเกษตรกรการยางแห่งประเทศไทย จังหวัดแพร่ ยื่นหนังสือต่อผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ถึงนายกรัฐมนตรี เรียกร้องแก้ปัญหาราคายางตกต่ำค่ะ ที่ศาลากลางจังหวัดแพร่ เครือข่ายสถาบันเกษตรกรชาวสวนยางการยางแห่งประเทศไทย จังหวัดแพร่ นำโดยนายธนกรอ่อนเป่ง ประธานคณะกรรมการเครือข่าย พร้อมเกษตรกรชาวสวนยาง ร่วมยื่นหนังสือต่อผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ผ่านไปยังนายกรัฐมนตรี โดยมีนายวาทิตปัญญาคม ปลัดจังหวัดแพร่เป็นผู้แทนรับมอบหนังสือดังกล่าว
สาระสำคัญในหนังสือระบุข้อเรียกร้อง สอง ประเด็นคือขอให้แก้ไขปัญหาราคายางพาราตกต่ำโดยเร่งด่วน ผ่านโครงการประกันรายได้ยางพารา และขอให้ตรวจสอบการสรรหาผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการการยางแห่งประเทศไทย ให้ทบทวนการสรรหาผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการการยางแห่งประเทศไทย ให้เป็นไปตามระเบียบและแนวทางการสรรหาผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการการยางแห่งประเทศไทยค่ะ
ทั้งนี้ปลัดจังหวัดแพร่ระบุว่าจะรับหนังสือดังกล่าวและส่งต่อไปยังสำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาต่อไปค่ะ